เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับสวนสนุกที่อลังการที่สุดในกรุงเทพ ที่นี่คือมีแลนด์ บอกเลยว่าต้องพาลูกมาให้ได้เลยค่ะ ข้างในคือรวมทุกอย่างที่เด็กๆอยากเล่น ทั้งบทบาทสมมุติ กีฬา ศิลปะและเทคโนโลยี บนพื้นที่กว่า ห้าพัน ตารางเมตร คือใหญ่มาก รวมเครื่องเล่นกว่า หนึ่งร้อย แบบ ครบจบในที่เดียว เริ่มจากโซนเมืองบทบาทสมมุติ เรียนรู้จากการเล่น จำลองสถานการณ์จริง ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหารหรือว่าฟาร์มโคนม ให้เด็กๆได้เรียนรู้จากการลงมือทำได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ โซนถัดไปคือเอาใจเด็กผู้ชายแบบสุดๆ คือโซนสปอร์ตค่ะ น้องคินกับพี่กัปตันวิ่งเข้าใส่เลยค่ะ Super Sense ฟุตบอล เล่นจริงเตะจริงเหมือนอยู่ในสนามจริงเลยค่ะ โลกไร้แรงโน้มถ่วง กระโดดดึงๆเหมือนลอยในอากาศ ส่วนไฮไลท์ที่น้องคินกับพี่กัปตันติดใจคือ หน่วยรบพิทักษ์จักรวาลค่ะ เล่นซ้ำไปซ้ำมา ได้ยิงปืนกันแบบสมจริงสุดๆ ไปต่อกับโซน เอส ที เอ็ม ค่ะ ให้เด็กๆได้ลองเป็นวิศวกรตัวน้อย ได้ลองยกเครนสร้างเมืองเอง สนุกมากค่ะ เล่นนานเลยโซนนี้ ใครมาที่นี่คือห้ามพลาดโซนนี้เลยค่ะ พาเด็กๆไปล้างรถกัน ได้เปลี่ยนชุด ฉีดโฟม ล้างรถแบบจริงๆ เล่นกันแบบไม่อยากเลิกเลยค่ะ enjoy มาก ไปต่อที่โซนไฮไลท์ค่ะ บอกเลยว่าสวยอลังการมากๆ คือม้าหมุนใต้ทะเล เหมือนได้ลอยอยู่กลางมหาสมุทรเลย เกมแนว วี อาร์ เขาก็มีนะคะ ไปสนุกกันได้ในโซนสนามแข่งรถ Metaverse และใครมีลูกสาวต้องมาโซนนี้เลย มีให้เช่าชุดแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงสานฝันให้เด็กๆ แม่เห็นแล้วยิ้มเลยค่ะ ส่วนใครมีลูกเล็กเขาก็มีโซนสระทรายไม้ และก็บ่อบอลขนาดใหญ่ค่ะ นุ่มนิ่มเด็กๆเล่นได้ปลอดภัยค่ะ และโซนอื่นๆอีกมากมายที่ยังเล่าไม่หมดเพราะว่าเยอะมากจริงๆค่ะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้จากการเล่นแบบที่หาจากที่อื่นไม่ได้เลยค่ะ ที่สำคัญคือที่มีแลนด์เขาใส่ใจมากๆเรื่องความปลอดภัย มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด แถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับครอบครัวอย่างครบครัน อยากมอบประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกทั้งสนุกและได้เรียนรู้ ต้องพามาที่นี่เลยนะคะสวนสนุกมีแลนด์ที่ชั้น ห้า SIAM PARAGON ค่ะ สามารถซื้อตั๋วได้ที่เว็บไซต์นะคะ